The world on this day.
สมเด็จพระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธที่ สอง ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์แรกในสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ หก และสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ณ กรุงลอนดอน และได้รับการตั้งพระนามว่าเอลิซาเบธตามพระราชมารดา เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด พรรษาเจ้าหญิงเอลิซาเบธได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์และอีก ห้า ปีถัดมาจึงได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีนาถแห่งอังกฤษเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง พระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการจัดขึ้นในวันที่ สอง มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ครองราชย์สมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่ สอง ทรงดำรงสถานะพระประมุขที่คอยค้ำจุนเสถียรภาพของชาติ ในขณะที่อังกฤษต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำคัญมากมายทั้งทางด้านสังคมเศรษฐกิจการเมืองโดยเฉพาะการสิ้นสุดลงของ British Empire พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษและถือเป็นกษัตริย์ที่ยังมีพระชนชีพและครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกในปัจจุบัน โดยพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี หรือที่เรียกว่าการครองราชย์ครบรอบ Platinum Jubilee มีกำหนดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สอง ถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนนี้ มาติดตามชมกันให้ได้นะครับ
The world on this day. This is the independence concept of Thaipost newspaper.